ค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ วันนี้หญิงมีเคล็ดลับดีๆจะมาบอก เคล็ดลับเกี่ยวกับผิวขาวกระจ่างใสของหญิงค่ะ หญิงทำงานพริตตี้ค่ะ จะต้องใส่บิกินี่บ้าง ลงน้ำสระว่ายน้ำบ้าง กางร่มให้นักแข่งบ้าง งานเดินทูบออกแดดออกต่างจังหวัด แต่จะเห็นได้ว่าผิวหญิงขาวสม่ำเสมอเท่ากันตลอดเลยทั้งตัว ไม่มีรอยเกาะอก ไม่มีรอยสายเดี่ยวเลย เพราะว่าหญิงมีเคล็ดลับดีๆค่ะ หญิงใช้นี่ค่ะ ยาสดาค่ะ จาก Beltrio ค่ะ นี่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ นี่อย่างนี้นะ ก็คือตัวนี้หญิงจะใช้เป็นประจำทุกครั้งที่ไปทำงานนะคะ ก็คือเนื้อครีมจะเป็นตัวนาโนค่ะ จะซึมลึกเข้าผิวได้ง่ายค่ะ แล้วก็ยังมีตัวช่วยปกป้องกันแดดค่ะ ยู วี เอ และ ยู วี บี ค่ะ หญิงใช้เป็นประจำเลยนะคะ ทุกครั้งที่ออกแดดหรือไปทำงานนะคะ นี่เลยค่ะตัวนี้วิ้งมากค่ะ เป็นเคล็ดลับความสวยของหญิงนะคะ Beltrio นะคะ เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ดั่งใจต้องการค่ะ โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ